你们好，我们还在第七课个人物品สวัสดีค่ะนักเรียน แล้วก็ยังอยู่กันในบทที่ เจ็ด นะคะ ที่มีชื่อว่าของใช้ส่วนตัว我们开始复习生词热身ค่ะ นักเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ ในหัวข้อเล่อเซินค่ะ เฉียนเปา กระเป๋าสตางค์ เจ้าเซี่ยงจี กล้องถ่ายรูป เตี้ยนหนาว คอมพิวเตอร์ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สาม โซจี โทรศัพท์มือถือ โสเปี่ยว นาฬิกาข้อมือ我们来复习颜色ค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์สีกันนะคะ 颜色 สี หงเซ่อ สีแดง เฟินหงเซ่อ สีชมพู หวงเซ่อ สีเหลือง เฉิงเซ่อ สีส้ม จงเซ่อ สีน้ำตาล หลานเซ่อ สีน้ำเงิน เทียนหลานเซ่อ สีฟ้า ลี่เซ่อ สีเขียว จื่อเซ่อ สีม่วง ปายเซ่อ สีขาว เฮยเซ่อ สีดำ ฮุยเซ่อ สีเทา จินเซ่อ สีทอง หยินเซ่อ สีเงิน รูป่ายเซ่อ สีครีม今天我们来看补充生词ค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาดูในหัวข้อปู่ชงเซิงฉือหรือคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ที่ลูกได้นำเสนอกันมาในสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ มาดูคำที่หนึ่งของเรืองวิทย์ค่ะ เรืองวิทย์เสนอคำว่า iPad นะคะ iPad เป็นชื่อเฉพาะ ดังนั้น iPad ก็เปรียบเสมือนแท็บเล็ตใช่ไหมคะ ซึ่งแท็บเล็ตในภาษาจีนเราใช้คำว่า ผิงป่านเตี้ยนหนาวนะคะ ผิงป่านเตี้ยนหนาวคำว่าเตี้ยนหนาวก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ แท็บเล็ตหรือ iPad มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ย่อยๆ ใช่ไหมคะ เอ่อ เป็นกระดานคอมพิวเตอร์ ดังนั้นภาษาจีนเลยใช้คำว่าผิงป่านเตี้ยนหนาว ต่อไปตี้เออร์มาดูคำของสาวิตรีเสนอคำว่าพัดลมนะคะ พัดลมภาษาจีนใช้คำว่าเฟิงซ่าน เฟิงซ่านนะคะ จะสังเกตตัวแรกนะคะคำว่าเฟิงก็คือลมนั่นเองนะคะ ต่อไป ติซานคันชิตพลเสนอคำว่าโทรศัพท์นะคะ ในบทเรียนนะคะ โทรศัพท์มือถือเราเรียกว่าโซจีนะคะ แต่พอเป็นโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ทั่วไปหรือโทรศัพท์บ้านนะคะ ภาษาจีนใช้คำว่าเตี้ยนคว้า เตี้ยนคว้า เตี้ยนหมายถึงไฟฟ้า คว้าคือคำพูด คำพูดที่เป็นไฟฟ้าก็คือโทรศัพท์มาตามสายใช่ไหมลูก เออ ดังนั้นภาษาจีนเลยใช้คำว่าเตี้ยนคว้าหมายถึงโทรศัพท์นะคะ ต่อไปตี้ซื่อ เป็นคำของศศิธร นาฬิกาข้อมืออยู่ในบทเรียนแล้วไม่พูดถึงแล้วนะคะ โสเปียว ตี้อูนานาลี กล้องถ่ายรูปก็อยู่ในคำศัพท์บทเรียนนะคะ ก็คือเจ้าเซี่ยงจีนะคะ ให้ลูกย้อนคลิปกลับไปดูเนาะ ต่อไปตี้ลิ่วกฎชพร เสนอคำว่ารองเท้านะคะ รองเท้าในภาษาจีนนะคะ ใช้คำว่าเสีย นะคะ เสียนะคะ ออกเสียง ตัวหลังลังท้ายสระเอค่ะ เสีย นะคะ เสียรองเท้า ต่อไป ตี้ชี เมทัศ เมทัศเสนอคำว่าเสื้อนะคะ อันนี้เราซื้อเลยตีความหมายว่าเป็นเสื้อผ้าแล้วกันนะคะ เสื้อผ้าภาษาจีนใช้คำว่าอีฟู อีฟูนะคะ ออกเสียงสั้นๆเนาะ บางครั้งก็ไม่ใส่วรรณยุกต์เสียงเลยนะคะ ออกเสียงสั้นๆ อีฟู หมายถึงเสื้อผ้า ต่อไป ติปา พิมพิสา เสนอคำว่าสร้อยข้อมือนะคะ สร้อยข้อมือ ภาษาจีนใช้คำว่า โซเลียน โซเลียนนะคะ คำว่าโซตัวแรกแปลว่ามือนะคะ โซเลียน สร้อยข้อมือนะคะ ต่อไป ตี้จิว เกียรติศักดิ์ เสนอคำว่าถุงเท้านะคะ ถุงเท้าภาษาจีนใช้คำว่า ว่าจืว่าจืนะคะ ถุงเท้า ต่อไปตี้สือ พุทธิดา เสนอคำว่ากางเกง กางเกงในภาษาจีนนะคะ ใช้คำว่า คู่จืคู่จื กางเกง ถ้ากางเกงขาสั้น ต่วนคู่ กางเกงขายาวก็ฉางคู่ แต่นี่ลูกไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นประเภทไหน พูดหน่อยถึงกางเกงอย่างเดียว กางเกงก็ใช้คำว่าคู่จืนะคะ ต่อไปตี้ซืออี จุธามาศบอกว่าแปรงสีฟัน แปรงสีฟัน ภาษาจีนใช้คำว่า หยาซัว หยาซัว แปรงสีฟัน แต่ถ้าลูกกลับคำ กลับคำกันนะคะ สลับคำพูดนะคะ เป็นซัวหยา เมื่อไหร่เป็นซัวแล้วหยานะคะ ซัวหยาหมายถึงแปรงฟัน แต่พอเป็นหยาซัว แปรงสีฟัน คำศัพท์สลับตำแหน่งกัน ความหมายก็เปลี่ยน เห็นไหมคะ ต่อไป ติ ตี้สือเออนะคะเป็นคำของมณีรัตนาเสนอคำว่า ลิ้นชักนะคะลิ้นชักนี้น่าจะหมายถึงตู้ลิ้นชักใช่ไหมคะภาษาจีนนะคะใช้คำว่า อูโตกุ้ยอูโตกุ้ยนะคะจริงๆแล้วคำแรกนะคะตัวแรกอ่านว่าอู อูเสียงสองเสียงสามอูเสียงสามนะคะกฎการอ่านพินินบอกว่าเมื่อไหร่วรรณยุกต์เสียงสามเสียงสามนะคะเสียงสามเสียงสามชนกันสองเสียงนะคะสามสามตัวหน้าเวลาออกเสียงนะคะเขียนเหมือนเดิมแต่เวลาออกเสียงให้ผันเป็นเสียงสองเสียงสองสามใช่ไหมคะตัวหน้าให้ผันเป็นเสียงสองอ่านว่า อูไม่อ่านว่าอูแล้วอูตัวหลังก็อ่านเหมือนเดิมโตใช่ไหมคะตัวตัวตัวนี้ก็คือเสียงสี่นะคะกุ้ย อูโตกุ้ยนะคะก็คือตู้ลิ้นชักนั่นเองนะคะต่อไปตี้สือซานนภัสค่ะนภัสเสนอว่าหมอนข้างเป็นของใช้ส่วนตัวเนาะภาษาจีนคำว่าหมอนข้างใช้คำว่า เป้าเจิน เป้าเจินนะคะก็คือของใช้ส่วนตัวอ่ะจากคำที่ลูกเสนอมานะคะ ทั้งสิบสามคนนี้นะคะส่วนคนอื่นที่ไม่เสนอมาก็ให้ลูกเลือกใช้คำศัพท์ส่วนตัวในบทเรียนได้นะคะทีนี้ให้ทำอะไรนะคะก็คือให้มาสร้างบทสนทนาถามตอบนะคะ A B ด้านล่างนะคะด้วยคำถามที่ว่า นี ตรงนี้ค่ะ A นีเตจุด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 ซื่อ什么颜色的你的จุดจุดจุด是什么颜色的ตรงนี้นะคะเป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องของสีนะคะเพราะคำว่า颜色แปลว่าสี什么อะไรสีอะไรอะไรสีอะไรก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะให้ลูกใส่คำศัพท์สิ่งของสิ่งของของใช้ส่วนตัว เออ ก็เป็นเช่นเราซื้อจะยกตัวอย่างของนภัสเลยนะคะนภัสใกล้ๆเนี่ยนภัสบอกว่าหมอนข้างใช่ไหมหมอนข้างจะถามว่าหมอนข้างของเธอเป็นสีอะไรนะคะเราก็ถามภาษาจีนว่า你的抱枕是什么颜色的อ่าหมอนข้างของเธอเป็นสีอะไรอ่าสมมติว่าหมอนข้างของนภัสเป็นสีแดง สีแดงหงเซอร์ใช่ไหมคะอ่าเราก็เวลาตอบคำถามคำถามถามนีคำตอบก็ต้องตอบเป็นวอฉันใช่ไหมถามนีเธอตอบวอฉันอ่านภัสก็ต้องตอบเป็น วอเตอร์ เป้าเจินตรงนี้ต้องสัมพันธ์กันนะคะถามอะไรตอบอันนั้นวอเตอร์เป้าเจินซื่อ หงเซอร์เตอ 我的抱枕นะคะ是红色的อ่าอะไรของฉันเป็นสีอะไรก็ว่าไปนะคะ ตรงนี้นะคะให้ลูกจับคู่กันแล้วก็ผัดกันถามผัดกันตอบนะคะ เช่นมณีรัตนากับนภัสคู่กันนะคะมณีรัตนาก็ต้องถามเป้าเจินใช่ไหมคะ หมอนข้างของนภัสว่าเป็นสีอะไรเอ่อ你的抱枕是什么颜色的อ่านภัสก็ต้องถามลิ้นชักของมณีรัตนาใช่ไหมคะ ก็เป็น你的五斗柜是什么颜色的นะคะ ก็ถามสิ่งของของเพื่อนว่าเป็นของเป็นสีอะไร ตรงนี้ก็ให้ฝึกกันนะคะ ถามสั้นๆ ถามตอบสลับกันถาม ผัดกันถาม ผัดกันตอบแบบนี้นะคะอ่ะถ้าตรงไหนนะคะที่ลูกไม่เข้าใจนะคะ ออกเสียงไม่ได้นะคะ ก็ให้ลูกฝึกย้อนคลิปนะคะ กลับไปดูแล้วก็ฝึกออกเสียงนะคะ ฝึกสัก สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปตัดต่อกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่โควิดก็บ้านใครบ้านมัน ลูกก็ตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็ทำเป็นคลิปสนทนาเป็นงานคู่นะคะ โอเค 好的加油 บ๊ายบาย。